เห็นวินบอกว่าโชนมีอาการหยุดนิ่งแล้วก็หวาดกลัวตอนที่กำลังผ่าตัดอยู่ โชนพอจะเล่าให้ฟังได้ไหมคะว่าตอนนั้นโชนรู้สึกอะไรหรือว่าเห็นภาพอะไรอยู่
ผมไม่รู้ว่าผมรู้สึกอะไร แต่ว่าผมเห็นภาพ
ไม่รู้เหรอ
พ่อตีผม พ่อไม่ชอบกระต่ายของผม
เฮ้ยแกตายด้วย รักนักเหรอ
ชินเข้ามาห้ามพ่อตีชิน ผมได้ยินเสียงกระต่าย พ่อตีแม่พ่อทำร้ายทุกคนพ่อทำร้ายทุกคนพ่อทำร้ายทุกคนพ่อตีผม
โชนคะ หายใจก่อน หายใจลึกๆหายใจ
หายใจเข้าลึกๆแล้วหายใจออกยาวๆ
วันนั้นผมกลับจากโรงเรียนครับ ผมเห็นพ่อค้นหาอะไรบางอย่าง พ่อหันมาหาผม หน้าตาพ่อน่ากลัวมาก แล้วพ่อก็เดินเข้ามา พ่อถามผมว่าแม่เอาเงินไปไว้ที่ไหนผมไม่รู้ครับผมไม่รู้ ผมตอบว่าผมไม่รู้พ่อก็กระชากคอเสื้อผมชินก็เข้ามาห้ามแล้วพ่อก็ตบชินพ่อตีชิน พ่อหยิบกรงกระต่ายพ่อขว้างกรงกระต่ายใส่ผนัง กรงกระต่ายตกลงมาที่พื้นน้องกระต่ายนอนหงาย ผมหยิบน้องกระต่ายขึ้นมา น้องกระต่ายก็ตายแล้วเพื่อนของผมตายแล้วครับเพื่อนของผมตายแล้วครับ
โชนคะ ถ้าไม่ไหว พักได้นะคะ พักก่อนค่ะ
ผมไหวครับผมจะสู้กับมันครับ
เก่งมาก เก่งมากเจ้าโชน
แล้วโชนพอจะมีความทรงจำอะไรที่ดีๆเกี่ยวกับคุณพ่อบ้างไหมคะ โชนลองสำรวจความคิดตัวเองดูให้ดี ลองมองทุกรายละเอียด มันอาจจะมีบางอย่าง ที่โชนอาจจะลืมไป หรือมีความรู้สึกดีๆอะไรบางอย่างที่ซ่อนอยู่ที่ไหนสักแห่ง ค่อยๆมอง มองให้ละเอียด ใจเย็นๆ